โอ้ย
ที่เขาบอก
พี่จะเหลือตังค์อะไรเท่าไหร่วันนี้แม่งไก่พี่ไปเล่นกล้ามมาป่ะเนี่ย
ก็คือแล้วแต่เราอยากหยิบ
แม่งมันเริ่มเลยอ่ะ
หยิบได้อะไรใช่ครับ
กี่น่องกี่อันก็ได้หมด
จะไปทางแบบหวานนิดๆ
อร่อย ก็เธอใส่น้ำตาลซะขนาดนั้นมันก็จะหวานอยู่แล้ว
แม่งไม่รู้ไม่ทันได้ชิม
กล้าพูดเนาะ มันบอกหวานนิดๆเทน
โอ้โหกินแต่ตีนเลยนะ อ๋อยังไม่ถึงคิวเพิ่งมาครั้งแรกแล้วจะเป็นครั้งสุดท้ายไหม
ยังไม่ถึง ครั้งแรก คุณนี่ไปโอ้
อุ้ยพี่อยากให้ลองกินให้เห็นเลยได้ไหมว่าแบบ เราใส่กัญชาไปทั้งโอ้โหเป็นต้นๆเลยอะ
ลดลงแล้วลดลงแล้วไม่มีไม่มี
ลดลงแล้วนะลดลงแล้ว
ไม่มี
ไม่มีนะ
ตรงข้ามก็ยูโทเปียอันนี้เอาผมนวดก็
น่าแล้วพี่ซีรู้เลยว่ามาที่ไหน
search ยูโทเปีย
มากินอ๋อมากินบะหมี่ก่อน
เฮ้ยคุณ เฮ้ยคุณมีพิรุธ
อ้าว
ดูมีพิรุธนะ
มากินบะหมี่ก่อนมากินบะหมี่ก่อนแล้วก็ค่อยไป
ปกติ อะไร
ถามจริงๆนี่จ้างมาป่ะครับอร่อยจริงเปล่าไม่อร่อยจริงๆเปล่าร้านนี้เขาพูดเลยนะครับโปรโมชั่นคือถ้าไม่อร่อยกินฟรีเลย ไม่อร่อยครับอร่อยครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้ที่อร่อยอร่อยอยู่เลย
พี่นี่สุดยอดมาก สุดยอดมาก เปิดมานานแค่ไหนแล้วพี่บี้
อันนี้น่าจะถ้าเป็นหมูกระทะตั้งแต่ปีที่แล้วน่าจะครบประมาณปีหนึ่งแล้ว
ปีหนึ่งก็คือเริ่มจากการหมูกระทะก่อน
ปีหนึ่งแล้ว หมูกระทะนะครับรถว่า
ตอนนี้หมูกระทะเราก็จะเปิดตอนเย็น
เปิดใช่ครับก็คือหลังบ่าย3 โมงก๋วยเตี๋ยวไก่ที่เปิดใหม่เนี่ยเปิดตั้งแต่9 โมงจนถึงบ่าย 3
คือที่เดียวก็ได้ตังค์ตั้งแต่ทั้งวันเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับทั้งวันใช่ครับ
ขอโชว์ไหนไหนไหนดูได้ว่ายูทูบเบอร์ทำยูทูบเบอร์มาประสบการณ์ทำกับข้าวก็ไม่มีแต่เป็นคนชอบกิน
อ่าฮะ ครับ
นี่ไง
โอ้ย
ที่เขาบอก
พี่จะเหลือตังค์อะไรเท่าไหร่วันนี้แม่งไก่พี่ไปเล่นกล้ามมาป่ะเนี่ย
ก็คือแล้วแต่เรา
แม่งมันเริ่มเลยอ่ะ
อยากหยิบกี่น่องกี่อันจะได้หมด
หยิบได้อะไรใช่ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะหยิบ
ใช่ครับนี่
อันนี้
เท่าไหร่ก็ได้เหรอ
สะโพกเท่าไหร่ก็ได้ครับ
สะโพก
บ้าพี่
ใช่ครับเท่าไหร่ก็ได้ต้องมาลองต้องมาลอง
ทำไมรวยจัดถึงขนาดว่าเอาเงินแบบทิ้งอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่จะคิดได้ไงอ่ะ
จริงๆมันได้คอนเทนต์
นี่น้อง
น่อง
ตีน
ตีน
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับโอ้โหกินแต่ตีนเลยนะอ๋อยังไม่ถึงคิว
ครับ ยังไม่ถึง
ครั้งนี้มากี่ครั้งครับ เพิ่งมาครั้งแรกแล้วจะเป็นครั้งสุดท้ายไหม
ครั้งแรก เอ้ย
ใกล้ใกล้
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเขามาไปคุณนี่ไปโอ้
อุ้ยพี่
พี่จีเขาชอบตีน
ผมชอบตีนมากเลย
เข้าตีน
แต่ไม่ต้องเอาตีนมาให้ผมไปกินเองนะอย่าไม่ต้องนะนี่เป็นชิ้นๆเลยนะไม่ได้แบบว่าพอขึ้นชื่อว่าบุฟเฟ่แล้วไม่ใช่มา
ชอบโดนชอบโดน
feel แบบมานิดเล็กน้อยๆกักกัก
กักนะกัก
อันนี้
เดี๋ยวขอโทษครับเดี๋ยวเรา
อ๋อมันต้องงี้มันต้องต่อแถวแล้วเธอก็สั่งเส้นเอาแล้วเธอก็ค่อยมา
ใช่ครับ
เติม
มาถึง
เฮ้ยถ้างั้นเราต่อเลยดีกว่าไหม
ไก่ แล้วต่อสิ
ต่อไปคุยไปไหม
โอ้
ไปคุยไป
ผมเห็นในคอนเทนต์ใน TikTok หรือในโซเชียลคนจะชอบดูคอนเทนต์ที่แบบชอบกินบุฟเฟ่ช่วงเวลาเที่ยงเนี่ยมันก็ควรเหมาะกับก๋วยเตี๋ยวเราก็เลยแบบเอ้ยมาทำก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่เลยแล้วกันแล้วปรากฏว่า พอทำมาแล้วเฮ้ยคนชอบได้ feedback ดีมากนะคอนเทนต์ก็มีคนดูเยอะ
ร้านนี้อยู่ตรงไหนพี่
อยู่ถนนวัฒนธรรมครับพระราม 9รัชดาตรงข้ามก็ยูโทเปียอันนี้เอาผมด้วย
<laughs> ไม่ต้องพูด
ก็ เหรอ
ไม่ต้องพูด
ไม่ได้จะได้หาง่ายๆบางคน search หาไม่เจอก๋วยเตี๋ยวไก่
อ๋อ
ไม่น่าแล้วพี่สีรู้เลยว่ามาที่ไหน
search ยูโทเปีย เฮ้ยคุณ
มากินอ๋อมากินบะหมี่ก่อน
เฮ้ยคุณมีพิรุธ
อ้าว
ดูมีพิรุธนะ
มากินบะหมี่ก่อนมากินบะหมี่ก่อนแล้วก็ค่อยไป
ปกติ อะไรอะไร
เอาจริงๆนะ YouTube เนี่ยก็มหาศาลแล้วอะ
อ่าฮะ
ถ้าเปรียบเทียบทำร้านอาหารเหนื่อยกว่า
อ่าฮะ ครับ
ร้อนกว่าเครียดกว่าตังก็ได้น้อยกว่าทำไมทำเพราะอะไรอะ
อือฮึ ครับ อ่าฮะ จริงๆผมมองว่ามันเป็นธุรกิจหนึ่งที่แบบมันอยู่กับเรามาตั้งแต่ไหนแต่ละเรื่องการกินมันอยู่กับเราอยู่แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ท้าทายเหมือนกันผมมองว่าการทำร้านอาหารมันก็คล้ายๆกับการทำคอนเทนต์หนึ่งที่ผมก็ได้ทดลองทำอะไรที่
อืม อืม อืม
เหมือนข้ามผ่านในสิ่งที่ตัวเองอยากข้ามผ่านมันสนุกนะมันสนุก
อืม
นี่เวลาพูดถึงเขาก็จะแบบ
มันเวลาเหมือนเราได้แก้ปัญหาจริงๆทำทุกอย่างมันมีปัญหาอยู่แล้วครับทำร้านอาหารก็มีปัญหาหมูกระทะก็มีปัญหาก๋วยเตี๋ยวไก่ก็มีปัญหาแต่พอเราได้เจอปัญหาแล้วเราได้แบบจังหวะที่มันสนุกคือแบบ
อืม อืม
เรา ลองอย่างนี้ไหมแล้วทีเนี้ยพอมันแก้แล้วมันสำเร็จอ่ะ
อืม มันภูมิใจนะ
เป็นแบบ
ภูมิใจ มันภูมิใจมาก
คนอื่นเนี่ยช่วงนี้คนอื่นเขาแบบอย่าเพิ่งทำอะไรเลย
ท้อเหรอ
เราเพิ่งโดนโควิดอะไรมา
ผมว่าจังหวะที่เป็นอย่างนั้นแหละเป็นจังหวะที่ดีแล้วครับจังหวะที
ยังไงพี่ยังไง่
มันกำลังมีปัญหาหรือช่วงที่มันแย่ๆมันเป็นช่วงการ prepare และการทดลองได้ดีพอสมมติทุกอย่างสถานการณ์มันดีขึ้นผมเชื่อว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นทั้งหมดแล้วเราจะพร้อมแล้วเพราะว่าเรา เจอปัญหาโน่นนั่นนี่มาแล้วเราก็แก้มันเป็นช่วงจังหวะให้เราได้ทดลองด้วย
อืม อืม อันนี้เราพูดถึงปัญหาทางร้านพูดถึงปัญหาทางบ้านที่เรามีตอนนั้นคือมันเป็นเรื่องไงนะเราแก้ยังไงจะปัญหาทางบ้านตอนนั้นเราแก้ยังไง
ไม่มีปัญหาทางบ้านไม่
ไม่มีนะ
มี
ไม่มีแล้วนะ
แล้ว
ผมรู้เรื่องพี่เยอะนะผมจะบอกให้
คุณ
ก็เป็นงูพิษนะ
รู้เยอะคุณรู้เยอะคุณก็เก็บไว้บ้างอะไร
ผมรู้เรื่องพี่เยอะนะผมจะบอกให้
อะไร
มันบุฟเฟ่เด้อ มันบุฟเฟ่เด้อ skill การตักไก่ในหนึ่งชามเนี่ยมันต้องมี skill ไหมคะนี่เจ้าของยืนอยู่นี่แล้วเนี่ยอยากให้ลองกินให้เห็นเลยได้ไหมว่าแบบ ถ้าเกิดไม่อร่อยบอกไม่อร่อยเลยพี่เขารับได้
เหรอ
อ๋อ
ตามมา
อ๋อ
ปาก
โอ
ใช่
นะปากนะ
้
ก็ใส่กัญชาไปทั้งโอ้โหเป็นต้นๆเลยอะ
ลดลงแล้วลดลงแล้วไม่มี
ลดลงแล้วนะลดลงแล้ว ไม่มีนะ
สโลแกนของผมตั้งแต่ทำคอนเทนต์เนี่ยที่เราตั้งมาคือรู้ไหมเวลาเพื่อนๆยิ้มผมอ่ะโคตรมีความสุขเลยมีความสุขครับผมว่ามันไปอยู่ในทุกๆแพลตฟอร์มได้ถ้าผมทำเพลงอ่ะคนดูได้ฟังก็มีความสุขผมทำคอนเทนต์คนดูได้ดูได้มีความสุขผมทำร้านอาหาร ได้ทาน ยิ้มผมมีความสุขเช่นเดียวกัน
พี่กินอะไรโดยปกติ
บะหมี่เหลือง
อุ้ยตายตายต่างจังหวัดมากเลยเรียกหมี่เหลือง
<laughs> เอ้าเขาเรียกอะไรอ่ะ
เอ้า บะหมี่เหลืองไง
มันมีเส้นหมี่กับเส้นบะหมี่แต่ถ้าบ้านผมอ่ะเรียกหมี่เหลืองเหมือนกัน
ก็ผมเรียก อ๋อ
ยูเรียกหมี่เหลืองเนี่ยยูเรียกบะหมี่
บะหมี่บะหมี่คือบะหมี่
เขาก็เรียกบะหมี่เหลืองถ้า
หนูเรียกบะหมี่หรือหมี่เหลือง
บะหมี่เขียวก็จะอีกสีหนึ่ง
หมี่เหลืองเหรอดูคนที่ไหนคะ
มันมีบะ
เอาคนหาดใหญ่นี่เห็นไหม
เออ
พี่บี้จะขยายสาขาไหม
กำลังขยายครับตอนนี้เดี๋ยวจะมีที่สาขา2ที่ นครปฐมครับ
อาย
อุ้ย
ใช่ครับ
า
ดูดิ
อุ้ยทำไมกินเยอะจังอ่ะ
ที่ 79 บาทนี่จริงๆถ้าใจถึงกว่านี้ถ้าเกิดไม่อายใครนะก็ไปได้นะเว้ย คนก็ชอบคิดว่าพอเป็นก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่แล้วอ่ะมันจะอร่อยหรือเปล่า
เออ
มันได้ปริมาณอย่างเดียวเปล่าแต่คุณภาพมันได้เปล่ามาลองชิมดูก่อนเลย
ไม่กินหมดเลย
จะไปทางแบบหวานนิดๆ
อร่อย ก็เธอใส่น้ำตาลขนาดนั้นมันก็จะหวานอยู่แล้ว
แม่งไม่รู้ไม่ทันได้ชิม
กล้าพูดเนาะ มันบอกหวานนิดๆเธอ
ขอตีนก่อนเลย นี่นะ ความอร่อยของการกินตีนไก่เวลาดูดปื๊ดหนึ่งอ่ะแม่งต้องลุยเลย
อืม
เนี่ย
ได้นะ
อร่อยเลยพี่
<laughs>
อร่อยเลย นี่ไปจ้างจากไหนมาถามจริง
คือไปเรียนมาครับได้เจ้าที่ทำได้เราชอบมา
นี่น่าล่ะ
แล้วก็ไปขอเรียนรู้มาจากเขา
อันนี้แม่งอร่อยเลยนะพี่
อือฮึ
คือแบบโอเคเลยระดับที่แบบอยู่ในระดับแบบ4 ดาวขึ้นอ่ะ
อืม
เอางี้ดีกว่ากลับมาที่เรื่องไอ้ยูทูบเบอร์ก่อนพี่ทุกคนรู้จักพี่บี้อยู่แล้วแหละคือกี่ปีแล้วอ่ะพี่
ขอบคุณครับ <laughs> ผมทำมาประมาณ15 ปีครับ
เนาะตอนนั้นเริ่มจากการเป็น cover ของพี่บี้ก่อน
ใช่ครับพี่บี้ใช่ครับเริ่มตอนนั้นมันคนทำน้อยมาก
เนาะตอนนั้นมันยังไม่เป็นอย่างเงี้ย
YouTube ก็ยังไม่ดังด้วยครับ YouTube
ตอนนั้นยังไม่เปิดรายได้เลยมั้ง
ไม่ได้ครับไม่ได้
ยังไม่ได้เลย
ไม่มีรายได้ครับ
ตอนนั้นพี่บี้ยังเป็น
โปรแกรมเมอร์ใช่ครับ
จำโปรแกรมเมอร์อยู่เลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นโปรแกรมเมอร์ใช่ครับ
ไอเดียมันมาจากไหนพี่
ตอนเริ่มต้นมันเอาวะเนี่ยมันมาจากตอนที่เราเรียนครับตอนมหาวิทยาลัยเลย เราทำคอนเทนต์แล้วแบบอยากให้เพื่อนแบบตลก เพราะว่าเครียดตอนสอบครับช่วงนั้นเป็นช่วงสอบด้วยแต่พอทำไปแล้วแบบเฮ้ยคนก็ชอบเพื่อนมันก็ยุแบบเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะทำคลิปใหม่อะไรเงี้ยชอบเราก็เลยทำไปเรื่อยพอทำไปเรื่อยก็มีคนดูไม่ใช่แค่ในเพื่อนในกลุ่มแล้วกลายเป็นว่าคนในออนไลน์
คนทั่วไป ยอดที่มันมาถึงล้านเนี่ยตอนนั้นเนี่ย
ครับ
พี่มันเป็นยังไงความรู้สึก
ไม่เคยคิดว่าเฮ้ยคนจะดูเราเยอะขนาดนั้นเราแค่แบบว่าคือตอนเด็กเอาง่ายๆคือความฝันหนึ่งคืออยากออกทีวี
เออ
พี่เคยเห็นเวลาเขาสัมภาษณ์รายการสดไหมผมจำได้ตอนนั้นไปดูบั้งไฟพญานาคแล้วเขาถ่ายรายการสดแบบถ่ายทอดสดข่าวไอ้เราก็จะไปโผล่
เออ
ไปดูบั้งไฟพญานาค
แบบข้างหลังอ่ะ
อยากออกทีวี
อยากออกทีวีแล้วแบบโทรบอกที่บ้านเอ้ยเห็นไหมเห็นไหมอะไรเงี้ย feel นั้นอ่ะ
ไปเป็นนกกระเรียนอยู่อย่างนี้เหรอ
อย่างเงี้ยพอเราทำคลิปแล้วมีคนดูเยอะขนาดนั้นคนดูเป็นล้านเนี่ย
เออ
เอาง่ายก่อนถึงล้าน แค่แบบประมาณ 8,000 อ่ะ
เราก็ดีใจ
ช่วงแรกแล้วแบบเรารู้สึกว่าแบบถ้าคิดว่าเอาคน 8,000 มาอยู่ในสนามฟุตบอลโห 8,000 คนดูเรานี่เราบอดี้สแลมเลยนะเนี่ย
Oh my god ขึ้นคอนเสิร์ตขึ้นคอนเสิร์ต
แล้วพี่ตูนเลยแบบโหเยอะเนี่ยแค่ 8,000 นี่เยอะมาก
เยอะมาก
แล้วพอเป็นล้านมันก็เลยแบบโหมีความแบบสนุกสนุกด้วยเวลาเราทำไปแล้วมันมีคนมี feedback มีคนดู
จนตอนหลังพร้อมจะ support ยูทูบเบอร์รุ่นใหม่
คนอื่น
ทำไมพี่แบบ
มันเกิดมาจากที่แบบว่าเอ้ยเราเห็นน้องๆที่อยู่เป็นทีมงานเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยแต่ละคนมันมีของนะเขาเก่งนะ เขามีความ entertain มากกว่าเราด้วยซ้ำบางทีพลังงานและ energy เขาเยอะกว่าเราแล้วแบบว่าเฮ้ยจะทำยังไงเพื่อให้มันผมอยากให้เขาได้ feel แบบตอนที่เราแบบเป็น creator เริ่มต้น เขาบอก you คืนนี้ไปคิดว่า you อยากทำช่องอะไรผมก็ให้โจทย์ไปอย่างนี้พรุ่งนี้มาคุยกันประชุมแต่ละคนก็มีไอเดียโน่นนั่นนี่มางั้นแล้วก็ run เปิดช่องแล้วคนมีไอเดียว่าอยากทำเรื่องของเล่นบ้างคนนี้ก็อยากทำเรื่องกีฬาบ้างคนนี้ก็อยากทำเรื่องแบบแฟชั่นบ้าง prank แกล้งกันบ้างอะไรเงี้ยปั้นช่องขึ้นมา
นี่คือให้โอกาสเขาเลย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมันก็ได้ความหลากหลาย
ใช่ความหลากหลาย
นะ
วันนี้มีเด็กรุ่นใหม่อยากจะทำยูทูบเบอร์ วันนี้พี่มีตังค์แล้วนี่พี่ทำได้ดิผมอะไม่มีตังค์ไม่มีอะไรเลยแล้วผมจะทำไงอะ
จริงๆตอนที่ผมเริ่มผมก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน แม้กระทั่งกล้องที่ถ่าย ผมยังไม่มีผมเริ่มจากแค่อยากทำก่อนแล้วผมก็ใช้โน้ตบุ๊กครับมันจะมีกล้องอยู่นะเป็นเว็บแคมแล้วก็ เปิด lip sync แล้วกดอัดนั่นคือจุดเริ่มต้นของผมความยากมันไม่ได้อยู่ที่ว่าจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จเลยแต่หมายถึงว่าความยากคือการเริ่มลงมือทำยากสุดแต่พอเริ่มแล้วเนี่ยถ้าสมมติเราทำไปสัก10คอนเทนต์เจอคอนเทนต์หนึ่งที่ประสบความสำเร็จเราก็ลองมาวิเคราะห์แล้วต่อยอดมันข้อความสนุกของการเป็นครีเอเตอร์คือการได้เรียนรู้จากคอนเทนต์ที่เราทำว่าเฮ้ยคนดูเราเขาชอบอะไรแล้วเราสามารถพัฒนามันต่อได้อย่างไรความสนุกมันอยู่ตรงนี้
อันนี้เห็นด้วยเลยอันนี้จริงนะนี่ฟังดีๆนะอันนี้ผมบอกเลยว่าทำเยอะๆ
ครับ
แล้วเดี๋ยวมันรู้เอง
ใช่ครับแต่ความคำถามมันจะเกิดว่าเฮ้ยเนี่ยอยากทำแหละแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้จะทำแนวไหนผมให้ trick อย่างนี้ง่ายๆผมอยากให้ลองดูว่าเฮ้ยเราชอบดูใคร ชอบดูคอนเทนต์แบบไหนอาจจะเริ่มจากการที่แบบ เราทำทางในสไตล์นั้นก่อนก็ได้แล้วค่อยพัฒนามาเป็นในทางของตัวเองให้ชัดขึ้น
ตัวเอง
เพราะว่า
inspire เนาะ
ใช่ inspire ครับไม่งั้นคุณก็จะกลัวแล้วก็ไม่กล้าลองทำจริงๆแพลตฟอร์มมันมีเยอะด้วยนะมันไม่ได้มีแค่ YouTube มันมี TikTok มันมี Facebook มันมี Twitter มันมี Podcast อยู่ที่ว่าเราชอบอันไหนลองทำสนุกแบบไหนมันแล้วแต่สไตล์จะบอกว่าเฮ้ยทำคอนเทนต์แบบนี้ใน
สะดวกแบบไหนนะ
TikTok ไม่ประสบความสำเร็จใน YouTube อาจจะประสบความสำเร็จหรือบางคอนเทนต์ทำใน YouTube ไม่ประสบความสำเร็จแต่ใน TikTok มันปังมากคือมันขึ้นอยู่กับแพลตฟอร์มเนี่ยอยากให้ลองทดลองไปเรื่อยๆไม่ครับเมื่อก่อนไม่มีเยอะ
ซึ่งเมื่อก่อนไม่ได้มีเยอะขนาดนี้ ตอนนี้ยิ่งแบบโอกาสมันยิ่งได้เปิดมากขึ้นมาก
ใช่ครับ
วันนี้เขาเดินทางมาได้วันนี้เพราะด้วยความรักล้วนๆเลยถ้าจะเป็นยูทูบเบอร์เอาเรื่องความรักและความสุขมาก่อน
ครับ
ถ้าคุณสุข เดี๋ยวเงินตามมาเอง ถ้าคุณมองเรื่องเงินก่อน คุณต้องได้เงินก่อน ถึงจะมีความสุข แล้วมันไม่ได้ง่าย
ใช่ครับดูผมเป็นตัวอย่างได้ครับ
ทำได้ ถ้าดูที่นี่ดูเขาไม่เจอยูโทเปียอยู่ตรงข้ามเราอยู่ตรงนี้
นะครับผมเป็นพนักงานต้อนรับอยู่ <laughs> ครับยินดีครับ
ไปดูเขาได้ ขอบคุณพี่ๆครับ
ขอบคุณ
โคตร
ขอบคุณ
มากค่ะ
อร่อย
ครับ
พี่
มาได้เลยเอาฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเลยครับพี่
ครับผมก็อยู่ที่ถนนวัฒนธรรมนะครับผมเป็นตำแหน่งเดียวกันกับสกาหมูกระทะหาไม่เจอก็ยูโทเปียอย่างที่บอกครับอยู่ตรงข้ามนะครับผมจะใช้ตรงนี้เป็น search แล้วมันเจอง่ายกว่า
มันเจอง่ายกว่า
แล้วก็สามารถมาได้ครับเปิดก๋วยเตี๋ยวไก่ตั้งแต่9โมงถึงบ่าย3และเวลาหลังจากนั้นจะเป็นหมูกระทะครับจนถึงกลางคืนประมาณ5ทุ่มครับ
ก็อย่างที่บอกครับกินก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วไป
ไม่ใช่กินก๋วยเตี๋ยวไก่ต่อด้วยหมูกระทะ
<laughs> เออ
กินก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วไปเดินเที่ยวให้ย่อย
เออย่อย
พอเขาให้เต็มท้องเขาให้จุ
เดินเที่ยวฝั่งนี้ได้ไม่ต้องเดินไปฝั่งนู้น
เขาให้จุกจุก พอย่อยเสร็จแล้วก็กลับมากินหมูกระทะ
แล้วพอหมูกระทะเสร็จ
และ
ไปไหน
ไป
ไปกลับบ้าน
เรียกรถฝั่งนู้นแล้วก็กลับบ้านรถต้องไปทางนู้นไง
<laughs> เออ
เราต้องไปฝั่งเลียบทางด่วน
เออ
ต้องไปทางนู้น
อ่า
ต้องไปทางนู้นฝากไว้ด้วยร้านนี้ครับพี่เดชกาครับกดไลค์กดแชร์ด้วย
ครับ ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อร่อยชิบหายเลยอ่ะ คุยไปกินไปจริงโหมัน ไม่ทำอ่ะ
<laughs>